สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่น shard glove นะครับคุณผู้ชม ต้องฆ่าให้ได้ 10 kill นะครับ
Goodbye.
10 kill ถึงจะเท่ากับคลิปจบ แต่ว่าถ้าผมตายคือคลิปจบเหมือนกันคุณผู้ชม นะครับคุณผู้ชม ว้าว
Where's I really do?
คนอยู่เวลา gaming คุณผู้ชม ดูมัน นี่ผมมีโอกาสตาย100%เพราะว่าไอ้พระเจ้าแน่นอนคุณผู้ชม มันจะมาฆ่าผมแบบ นี่นะ อย่า
Better scramble like an egg before you get folded like an omelet, nigga.
โอ้ my god error โอเคคุณผู้ชม อันนี้ยังไม่นับคุณผู้ชม ยังไม่นับ ยังไม่นับคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นถุงมือโกงคุณผู้ชม มันไม่เอาอ่ะโกงเกิน เนี่ยผมต้องเล่นมุมกล้องอย่างนี้นี่ นี่มุมกล้องอย่างนี้นี่ ผมเล่นใน iPhone ไม่ถนัดแล้ว ผมติด ผมเล่นใน iPad มากเกินไป เนี่ย อย่า อย่า โอเคคุณผู้ชม ตายแล้ว จบคลิป